สถานการณ์น้ำท่วมในอ่างทอง วิกฤตที่ไม่ใช่เรื่องเล่น แต่ทำไมถึงยังมีคนสงสัย มาพูดถึงสิ่งที่คุณอาจพลาดไป ในขณะที่มวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยากำลังไหลผ่านสูงติดกำแพงเขื่อนพื้นที่สี่อำเภอในอ่างทอง ก็ต้องเผชิญกับน้ำท่วมที่ส่งผลกระทบต่อกว่า สามพันหกร้อย ครัวเรือน ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดคำถามว่าระบบการจัดการน้ำของเรามีประสิทธิภาพแค่ไหน แต่ที่น่าสนใจคือหน่วยงานท้องถิ่นกำลังต่อสู้กับสถานการณ์นี้อย่างหนัก พวกเขาตั้งเวรยามเฝ้าคันกั้นน้ำสองฝั่งตรวจรอยรั่วและป้องกันน้ำลอดใต้คันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ทำไมเรายังเห็นผลกระทบที่รุนแรงเช่นนี้ คำตอบอาจอยู่ที่ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านสูงถึง สองพันหกร้อยสามสิบ ลบม.วินาทีซึ่งเกินกว่าจะรับไหวสำหรับระบบการระบายน้ำปกติ สิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปคือการที่เขื่อนเจ้าพระยาในชัยนาทยังคงระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนในอัตราสูงทำให้ระดับน้ำในอ่างทองสูงถึง เก้าจุดห้าหก เมตรใกล้เคียงกับระดับวิกฤตที่ แปด เมตร ซึ่งเป็นสัญญาณว่าระบบการจัดการน้ำของเราอาจต้องปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือ เราควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันวิกฤตน้ำท่วมในอนาคต การลงทุนในระบบการระบายน้ำที่ทันสมัย และการวางแผนการใช้ที่ดินที่ดีขึ้น อาจเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ แต่เราต้องเริ่มต้นด้วยการสนทนาที่เปิดกว้าง และการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับปัญหานี้ สรุป สถานการณ์น้ำท่วมในอ่างทองไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาท้องถิ่น แต่เป็นสัญญาณของความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นในการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ เราควรเรียนรู้จากสถานการณ์นี้และหาทางออกที่ยั่งยืน เพื่ออนาคตคุณคิดว่าเช่นนั้นไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในส่วนของความคิดเห็น